หิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลายของเขาเนี่ย ทรงตัว ไม่เสื่อมแต่ไม่เจริญ นะ พวกนี้พระองค์บอกอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วคือเขามีศรัทธาดีหิริดีโอตตัปปะดี วิริยะดีและปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลายเห็นความเป็นกุศลเนี่ยดีอยากทำ อยากพูดดีอยากทำดีอยากคิดดี นะ ส่วนศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะและปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมลง ไม่เจริญขึ้นคงที่อยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ที่โผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่เป็นอย่างนี้แล ดังนั้นเราก็ดูซิว่าความดีของเราเนี่ยทรงๆไหม หรือว่าลงลงขึ้นขึ้นนะ ถ้าลงลงขึ้นขึ้นเนี่ยสงสัยจะเป็นพวกที่สอง